ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งานคราฟท์คาเฟ่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศนะว่าเป็นยังไงบ้างยังมีไอศครีมด้วย ไอศครีม soft serve เท่าไหร่ไม่รู้ อ๋อ79 บาท ยังมีร้านน้ำด้วยนะ วิโกโก้นะครับ เนี่ยน่ากินมาก โกโก้โกโก้ ร้านนี้อู้ชาใต้แท้ ชาใต้แท้กันตังจังหวัดตรัง ชาเย็นของอีนะครับเดี๋ยวเรามาแบบมาลองมาแวะดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมากินชาใต้ นี่เขามีแบบที่นั่งให้เรามานั่งดื่มเครื่องดื่มอะไรต่างๆ ตรงบริเวณด้านนี้ด้วยนะครับ งานคราฟท์คาเฟ่นะครับ ก็คือแบบว่ามีขนมมีอะไรด้วยเนาะ นี่วอฟเฟิลฟู มีวอฟเฟิลด้วย 60 บาท ด้านนี้เป็นกาแฟช็อกโกแลตนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็ขนม ขนมขนม เอาเป็นชิ้นกะหรี่พับมาดามแม่นะครับกะหรี่พับมาดามแม่ชิ้นละ65 มีไอศครีมนะฮะอ๋อนี่เขามีแบบว่าที่นั่งแบบว่าพักผ่อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็นแบบว่าจุด ขายของขายสินค้า เดี๋ยวลองไปเดินดูด้านหลังดีกว่า นี่ <laughs> คือตอนนี้อากาศด้านนอกมันร้อนเนี่ยแล้วเราก็แบบไม่อยากอยู่บ้านเพราะว่ามันเปลืองแอร์เราก็เลยมาเดินเล่นที่เซ็นทรัลพระราม 9นะอุ้ยลด 40%นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ <laughs> พันเหตุการณ์อุ้ยอันนี้น่ากินเนาะนี่ชิ้นละ 15 บาท original 15 บาท สตรอเบอรี่15 บาทนี่มันมีแบบชิ้นละ 20 25อย่างเงี้ยเยอะแยะเลยทุกคน โอ้เนี่ยซื้อไปกินแบบสักชิ้นมันเป็นแบบชิ้นเล็กๆอะเนาะ สำหรับคนอื่นอาจจะกินประมาณสัก2-3คำสำหรับซันนี่ก็หนึ่งคำหนึ่งคำถ้วนอุ้ยเนี่ยไอศครีม อ๋อ สกูปละร้อยเหรอ เนี่ยของกิน อันนี้คือของกินแบบบริเวณด้านหลังนะฮะ งานแบบว่ามีชากาแฟมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ อันนี้เป็นชานะครับ ร้านชา ร้านนี้ก็ ขนม แล้วก็มีถังหูลู่ โอ้ คือแบบว่ามานั่งกินนะนั่งชิลได้แหละแต่ว่างานแบบมันนั่งชิลแบบว่าทั้งวันไม่ได้นะทุกคน <laughs> มันก็จะนั่งได้แบบว่าระยะหนึ่งเท่านั้นเนาะไปมาดูเสื้อผ้าดีกว่าเผื่อว่ามีเสื้อผ้าอะไรบางคนเลยอุ้ย เสื้อยืดที่เป็นว่า feel แบบ เสื้อนั้นเนาะไป เนี่ย อุ้ยนี่เมียแบบเสื้ออย่างนี้ด้วย ซื้ออย่างนี้ไปใส่นะให้แม่ใส่อยู่บ้านนะสบายดี มันชิล อันนี้คือเราเดินดูด้านนี้แล้วเดี๋ยวเราลองไปเดินดูอีกฝั่งหนึ่งว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามีอะไรบ้างนะครับ อ๋อเป็นบอกว่างานคราฟท์คาเฟ่เนาะก็คือมีงานคราฟต์น่ารักน่ารักแล้วก็เป็นแบบ คาเฟ่มีร้านกาแฟเดี๋ยวเราไปซื้อชาใต้ตรงนั้นกิน นี่หมดแล้วด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าพวกเครื่องใช้ เสื้อผ้า อ๋อเขาก็แบบว่าเป็นส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าเนาะ ร้านคาเฟ่แบบมีไม่เยอะ เนี่ยงานคราฟท์คาเฟ่มีชุดเด็กๆด้วยใครอยากได้ชุดเด็กๆก็แวะมาเด้อ เซ็นทรัลพระราม 9น่ารักน่ารัก เดี๋ยวลองดูด้านนี้สิ กางเกงยีน ด้านนอกก็ คล้ายๆกัน วันนี้เป็นแบบว่าแนว อันนี้หน่อยเนาะเป็นแบบว่าผับอาหรับอาหรับเป็นแบบว่าสวยๆเนาะ เขาแบบว่าเป็นงาน น่ารักน่ารักเต็มเลยเนี่ยนะกระเป๋าก็มี มันดูเป็นอาหรับอาหรับหน่อยๆน้ำหอม ก็คือแบบว่า น้ำหอม อยู่ในบ้านด้านนี้มีต้นไม้ทุกคนมีต้นไม้น่ารักจังเลย เฮ้ยน้องไก่ น้องลูกไก่ทอง น้องลูกไก่ทอง อ๋อนี่แบบว่างาน handmade เนาะ มาดูด้านนี้ อันนี้อะไร อันนี้เป๋าตังเหรอ เฮ้ยน่ารักจังกระเป๋าตังอ่ะ โอ้ เฮ้ย เป๋าตัง เป๋าตังน่ารักมาก เนี่ยประมาณนี้นะทุกคนนี่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อนี้ <laughs> อุ้ยดูตรงนี้กัน อ๋อเขามีเคสมือถือด้วยอ่ะ นี่เป๋าตังน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า เราจะไปซื้อใช่ อุ้ยมีเครื่องเงินด้วย ไหน โอ้ เครื่องเงิน ต่างหูคริสตัลแท้คริสตัลนำเข้า ผลิตด้วยฝีมือคนไทย อ๋อ อุ้ยสวยอะน่าซื้อไปแบบไปใส่
ไม่แพ้ไม่คันเลยเนี่ยต่างหูสองคู่นะลูกแล้วก็สร้อยค่ะ
มี ซื้อแบบ ซื้อต่างหูไปใส่ก่อนนะ
ราคาในช้อปปิ้งพี่ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวไว้
เดี๋ยวขอดู
มีโอกาสยังไงที่มา
อ่ะเดินดูต่อ <laughs> เดินดูอุ้ย อุ้ยเสื้อ อุ้ย เป็นแบบ ไป เที่ยวแบบนี่เราตอนนี้ก็เรากำลังเตรียมตัวที่จะไปเที่ยวหน้าฝนนะทุกคนเราก็กำลังหาแบบว่าเสื้อผ้าแบบเบาสบายเวลานี้เสื้อผ้าน่ารักนะในร้านนี้นะ เห็นนะ ไปเที่ยวน่านคือแบบว่ากำลังมองอยู่ว่าจะไปเที่ยวน่านนะก็เลยบอกว่านี่สไตล์แบบว่าเที่ยวเหนือพอดีเลยเนาะเที่ยวน่านเจ้า เนี่ยแบบเสื้อผ้าแบบน่ารักน่ารัก เป็นแบบว่าแนวแบบเขียวน้ำตาล กางเกงเขาก็สวยดีเนาะ อ๋อ เนี่ยเสื้อก็มีเจ้าโอ้แต่ว่าเสื้ออย่างงี้จริงๆอ่ะเสื้อคลุมอ่ะมีเยอะมากเลยนะแต่ว่า เอาไปพับใส่ตู้ไว้แล้วก็หาไม่เจอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไป ซื้อนี่เราจะซื้ออันนี้กิน ชิมฟรีขอชิมฟรีสัก ขอชิมฟรีสักแก้วได้ไหมฮะ <laughs> แก้วใหญ่ๆนี่ไงมันมีแบบหลายอย่างนะ ชาเย็นของอี ชาเย็นของอี มีชาเย็น โอ้มีถ้าใส่แบบปิโป้10 บาท ใส่ครีมชีส20เอาชาเย็นของอี หวาน50หวาน25อ๋อมันมีแต่หวาน50แล้วทุกคนนี่นมเย็นชาเย็น เมนูเย็นทุกเมนู อ๋อเขามีหลายอย่างหวานแค่แล้ว หวานแค่แล้วหวานหิดหิดนมเย็นแต่โอเลี้ยง เดี๋ยวนะเอาแล้วไม่ครับเลยครับเอาชาเย็นครับ เอ้าเราเข้า นี่ตอนนี้คือจะมาซื้อชาทุกคนแต่ว่า พ่อค้าแม่ค้าไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนอะ นะฮะ <laughs> เราเนี่ยเรารออยู่แต่ว่าเขาไม่อยู่ชาเย็นของอี อ๋อนี่ไง นี่เนี่ย งานแบบว่าอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9เนาะ อ๋อน่าจะประมาณนี้นะ <laughs> อยากกินชาเย็นแต่ว่าแม่ค้าไม่อยู่เอาไงดี ไปกินข้าวชั้น food court ดีกว่าไหม อยากกินส้มตำตรง food court อะทุกคนมันอร่อยมากเลยนะ เนี่ย ให้ดูบรรยากาศ โอ้ นี่บรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวที่ food court ชั้นล่างดีกว่าไปกินส้มตำนะครับ ให้มันจบจบ ร้านชาเขาไม่มาไม่รู้ว่าพ่อค้าแม่ค้าไปไหน อยากกินชาเดี๋ยวค่อยมาทีหลัง ไปดีกว่า เดี๋ยวเรากลับมากินชากันเหมือนเดิมนะทุกคนสวัสดีครับเอาชาเย็นครับ นี่ในที่สุดเราก็มากินชาเย็น <laughs> ชาจนได้นะทุกคนอยู่ที่เขาบอกว่ามาจากอำเภอกันตังนะครับนี่เลยนะก็งานนี้เขาจะมีจนถึงวันที่12นะครับ12พฤษภาคม2567ถ้าใครแบบสนใจก็ลองแวะมา อันนี้80 บาทแก้วดีมากเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยแก้วดีมากสงสัยต้องเก็บแก้วไว้ใช้แล้วล่ะ <laughs> คือแบบว่านะอะไรไปหาแบบซื้อขนมนมเนยกินแถวๆนี้นะแล้วก็ไปเดินเล่น บรรยากาศแบบทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็จะแบบว่า feel ประมาณนี้ โอ้ยชาอร่อยมากเลย80 บาท ประมาณนี้นะครับ เจอกันบ๊ายบาย